อีแตนน้อยเข้าไร่เข้าสวนครับสวยๆเลยคันนี้มือสองเก็บงานนะครับ เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดูครับ คันนี้ เหมาะสำหรับเข้าไร่เข้าสวนนะครับขนพืชผลทางการเกษตรนะครับคันนี้ ขับดีครับวิ่งดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ อีแตนน้อยนะครับ เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนขนหญ้าขนฟางให้วัวให้ควายนะครับคันนี้คล่องตัวเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จะส่งในทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับโทรศัพท์มาพูดคุยกัน 085-659-6501 นะครับ วิ่งเร็วแท้ นะครับอีแตนเข้าไร่เข้าสวนนะครับคันนี้ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ11แรงนะครับตัวนี้11แรงนิ่มๆเลยนะครับ ใช้งานดีสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ ช่วงล่างซัสซีหน้า4นะครับ เดิมสวยทั้งเส้นไม่ดามไม่ผุนะครับ เป็นแหนบ2ชั้นนะฮะ กระบะสวยแข็งแรงครับ ให้ดูกระบะนะครับพื้นสวยนะครับ ไม้สวย นะครับสำหรับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ